วันนี้สิบแปดพอดี ฉะนั้นวันนี้ญาติโยมมากันหลายท่านหลายท่านที่มาร่วมพิธีเนี้ยซองเลื่อน เลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งเลื่อนฐานะพลิกชีวิตจากที่เคยตกต่ำชีวิตก็จะดีขึ้น จากที่เคยไม่งอกเงย ก็จะงอกเงย ข้าวกล้าก็จะงอกเงยชีวิตก็จะงอกเงย ชีวิตก็จะดีขึ้นพลิกขึ้นไปสู่ในความเป็น ผู้ที่เจริญ เหมือนกับเราไถนาพลิกนาพลิกผืนประพีนา พลิกที่นาที่ไร่ ฉันพลิกอย่างนี้เนี่ย
เป็นที่วางก่อน
ตรงกับประเด็นที่เราต้องการจะให้เกิดประโยชน์กับญาติโยมทั้งหลาย ฉะนั้นวันนี้ในการจุดเทียนเนี้ยซองของวันที่สิบแปดเดือนมีนาคม
แนวไหนอ่ะแนวแต่แนวตั้งอ่ะ แนวตั้งเออแนวตั้งได้
มีญาติโยมมาร่วมพิธี
แนวยืนก็ต้องยืนเมื่อย
คอยตั้งจิตตั้งใจเวลาธรรมาสวดมนต์ก็เหมือนกับสวดในใน ในหอสวดมนต์นั่นแหละ แล้วก็จะเพิ่มบางบทเข้าไปอีก เพิ่มบทเข้าไปอีกให้กับ พิธีจุดเทียนเนี้ยซอง ให้สมบูรณ์ ชื่อที่เขียนไว้ กับสิ่งที่ขอก็ให้ขอสมประสงค์ต่อหน้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดบางจาก ท้าวเวสสุวรรณองค์ใหญ่กำลังกำลังขึ้นความสูงประมาณเก้าเมตร ประมาณเก้าเมตรแปดเมตรแปดสิบเก้าเซนติเมตรแปดกรสี่หน้าเพิ่งขึ้นเทฐานเรียบร้อยแล้วองค์ซ้ายองค์ขวากำลังจะตามมา ประมาณยี่สิบห้าก็จะอาทิตย์หนึ่งประมาณยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าก็จะมาตั้งประดิษฐาน โยมถวายมาจากพระรามสองที่เป็นลูกศิษย์อาจารย์แอร์สินแสได้ถวาย ทั้งสองสององค์ซ้ายขวา องค์ซ้ายขวาที่มีอยู่นี่บริษัท โมโนทเวนตี้นาย โมโนช่องยี่สิบแปดท่านถวายสร้างถวาย สร้างถวายและฉลองไปอย่างใหญ่โตเมื่อสองปีที่ผ่านมา จะมีองค์กลางก็คือองค์ประธานที่ทางวัดได้ดำเนินการสร้าง แล้วก็มีญาติโยมได้ร่วม ได้ร่วมกันเป็นเจ้าภาพซื้อปูนเทฐาน เทฐานไว้ให้ ในวันเมื่อวันสองวันก่อนติดตั้งแล้วจะบวงสรวงใหญ่วันที่ยี่สิบเก้านะ
ล็อกก่อนล็อกก่อน ล็อกก่อน
ยี่สิบเก้าบวงสรวงใหญ่ตั้งแต่เก้าโมงเช้าจะเป็นห้าองค์เลยเรียงอยู่ตรงนี้ห้าองค์ซ้ายขวา ห้าองค์ใหญ่แล้วก็องค์เล็กองค์บริวาร ท้าวเวสสุวรรณ บวงสรวงใหญ่วันที่ยี่สิบเก้าเวลาเก้าโมงเช้า เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีหรือสิบเจ็ดนาฬิกาจะมีพิธีสวดพานยักษ์ใหญ่ตรงนี้ตรงจุดนี้ อาตมาก็จะมาเข้าพิธีนั่งเสกให้แล้วพร้อมทั้ง อาจารย์รามก็จะมาเจิมหน้าผากให้ อาจารย์ลินก็จะมาสักตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปด
ถ้ามันอยู่เฉยมันใจนี่ป่ะ
ท่านใดจะสักยันมอนวันที่ยี่สิบแปดก็มาสักกันได้
จะไม่ขยับ
สักยันมอนยันครูยันหลวงปู่บุญยังจันทสาโลพร้อมทั้งอาจารย์แอร์ซีแสก็จะมาร่วมพิธีในวันนั้นด้วย และอาจารย์สายฆราวาสศิษย์สายฆราวาสอีกสี่ห้าท่านนะ
ถ้ามันไม่ขยับมันใจนี่อ่ะ
จะมาร่วมกัน ในวันนั้นวันที่ยี่สิบเก้ามีนาคม
ทำไมเกี่ยว
น่าจะเป็นพิธีใหญ่นะเพราะมีพระเกจิครูบาอาจารย์วัดโพธิ์ทับเทียนมาสวดผ่านคาถาผ่านยักษ์ให้ วันนั้นจะมีแจกพยัญเนื้อซองพยัญเนื้อซองที่ของหลวงปู่โดยตรงนะหลวงปู่บุญยังเป็นครั้งแรกที่การจัดสร้างพยัญเนื้อซองของหลวงปู่
กดใจดิ
พยัญเลื่อน ยศเลื่อนตำแหน่งพลิกชีวิตพลิกฐานะ
เต็มแล้ว มันจะเต็มอ่ะ
อืมเจออาจารย์เนี่ย
ไม่เคยเต็มแล้ว
ยังยังไม่
เต็มหลอด
อันนี้หมดขึ้น
จัดไป คน แบง
ในวันนี้การจุด เทียนเนี้ยซอง ของวัดบางจากในวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการจุดเทียนเนี้ยซองวันนี้จุดที่หน้าท้าวเวสสุวรรณ องค์ใหญ่ของวัดบางจาก หน้าอุโบสถวัดบางจาก ขอ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสถานที่นี้ อันมีท้าวเวสสุวรรณ อันมีหลวงพ่อดำในอุโบสถอันมีหลวงพ่อหนุนดวงคำดวงอันมีหลวงพ่อทันใจสามสมัย มีหลวงปู่บุญยังจันทสาโรเป็นอดีตเจ้าวาดพระครูเสียนจันยาภิรม หลวงพ่อโต และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายภายในวัดบางจาก
เทียนใหญ่เทียนเล็กก็มี
ขอช่วยอำนวยชัย อวยชัยให้พรกับญาติโยมทั้งหลายที่มาเข้าร่วมพิธีอวยชัยให้พรกับผู้ที่เป็นเจ้าภาพต้นเทียนทุกต้น ขอให้สิ่งใดๆก็ตามสิ่งที่ทุกท่านปรารถนา จงสมประสงค์ ขอให้
เครื่องผม
การเงินเปิดการงานเปิดชีวิตเปิดลาภเปิดวาสนาเปิดบารมีเปิด
แจ่ม
ยศเลื่อนเงินเดือนขึ้นทุกท่านทุกคน
อันนี้ไลฟ์สด TikTok ของผมนะ หามุมหามุม
ต่อไปจะได้
อันนี้ของพี่เพชรโทรศัพท์ผมมีสิบเครื่องอะ
ขัดสักเคแล้วก็ตั้งนะโมสวด
ไลฟ์สดสิ ไม่เดี๋ยวพี่เพชรเขาก็ขยับ เอาละ
เอาเอารูปเอารูปมาเพิ่มชัดๆเป็นไงไลฟ์สด
เห็นผมจะชัดเลยนะพี่เพชรนะ
เอานี่อ่ะ
หริโต นะเมตังสเมตาภทันตา อวิกิตจิตาปริตังภนันตุ สักเคกาเมจรูเปคิริสิคารตเตจันตริเควิมา เน ทีเประเทจคาเมตรุวนะคหะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทลวิสเมยขะคันธปนาคา ติ ทันตาสันติเกยังมุนิวะระวัจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโล อายัมพทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทักทายนะผู้ชม
พุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังชีวิตังยาวะนิพพานังสรณังคัจฉา มิ เจ้าหน้าที่ไปไหนไง เรียกมาในยาวไปไหนอะ เรียกมาหลายคนยังไม่ทันหรอก เอาจำนวนมาอีก อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติสวาคาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพ วินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยติทังจัตตาริปุริสยุคานิอาตปุริสภุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชริกรณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ ยาวเอาเทียนที่จุดอ่ะอย่ามามาจูจะมาเจาะเอาจำนวนเอาหามาใหม่สิ ทำไมไม่มีใครบอกกันเลยตรงนี้ไอ้หนิงไปไหนอ่ะ เออต้องคอยบอกกันดิ อันไหนทำถูกก็ถูกไม่ถูกก็คือไม่ถูก ไม้ที่ให้มาอยู่ไหนไม้อ่ะ นี่ใช่กูมาสวดหรือใช่กูมานั่งบ่นเหรอเนี่ย เอาไม้ไปเดี๋ยวไม้ยาวๆไปเดี๋ยวไม่ต้องมุดเข้าไปเดี๋ยวไฟลุกขึ้นมาอันตราย เออ ภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมมหาราชิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงจาตุมมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวาสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมมานรติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมมานรตินังเทวานังสัทธังสุตวาปรนิมมิตวสวัตติเทวาสัทธมนุสสาเวสุงปรนิมมิตวสวัตตินังเทวานังสัทธังสุตวาพระมกายิกาเทวา สัทธมนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสิยังอิสิปตเนเมกทาเย อนุตตรังธรรมจักกังภวติตังอาปติวัติยังสมเนนวาพระมเนนวาเทเวนวามาเรนวาพระมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติ กรณียมาตกุสเรนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจสา โกอุโชจะสุโช จะสุวโจจะสมุตุอนัตติมานีสันตุสโกจะสุภโร จะอาปกิจโจจะสัลลหุกโวติสันตินริโยจะนิปโก จะอาปคัพโภกุเรสุอนันุกิโทนะจะกุทังสมาจเรกินจิเยนวินโยปเรอุปวัตยุงสุขิโนวาเขมิโนโหตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตาตาเยเกติปานภูตาติตสาวาทาวราวาอนวเสสาธิคาวาเยมหันตาวามัชฌิมารัสกาอนุกทุราทิทาวาเยจะอทิทาเยจตุเรวสันติอวิทุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตตานปโรปรัง นิโกเพตนาติมันเยตกาตจินังกินจิพยาโรสนาปฏิกสัญญานัญญมัญญาสตุขมิชยมาตายธานิยังปุตตังอายุสาเอกปุตตมนุรักเกเอวัมปิสาภภูเตสุมานสัมภาวเยอปริมาณังเมตัญจะสาภโรกัสมิงมานสัมภาวเยอปริมาณังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวลังอสาปตังติทันจรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตัสวิกตมิโตเอตังสติงอธิทยพระมเมตังวิหารังอิธมาหุทิฏฐินจะอนุปคัมมสิลวาทัสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเคทังในจาตุกาปสยยังปุนเรติ ติ อุเทตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปทวีปภาโสตังตังนมัสสามิอลิสวันนังปทวีปภาสังตยจักขุทาวิหเรมุทิวสังเยพระมนาเวกุสาปธรรมเมเตเมนโมเตจะมังปาริยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวาโมโรจรติเอสนาอเปตยัญจักขุมาเอกราชาหริสวันโนปฐวีปภาโสตังตังนมัสสามิหริสวันนังปฐวีปภาสังตยาจกุทาวิหาริบุรติงเยพระมนาเวรุสาปธรรมเมเตเมนโมเตจะมังปาริยันตุนามาตุพุทธานังนามาตุโพธิญาณโมวิมุตตานังนโมวิมุตติยาอิมังโสปริตังกตวะโมโลวาสมกาปยิติ เมตตายภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภาริกตายะญาณิกตายะวัตุกตายะอนุจิตายะปริจิตายะสุตมารัตายะเอกาตสานิสังสาปาติกังฆากตเมเอกาตสสุขังสุปฏิสุขังปฏิภุจตินาปาปะกังสุปินังปัสสติมนุสสานังปิโยโหติอมนุสสานังปิโยโหติเทวตารักขันตินาสากิวาวิสังวาสัทธังวากมติตุวตังจิตตังสมาธิยติมุขวันโนวิปัสสิตติอสัมมุลโหกาลังกโรติอุตริงอปฏิวิจันโตพระมโรกุปโคโหติเมตตาจะภิกขเวเจโตวิมุตติยาอาเสวิตายะภาวิตายะภาริกตายะญาณิกตายะวัตุกตายะอนุจิตายะปริจิตายะสุตมารัตายะอิเมเอกาตสานิสังสาปาติกังคาติธรรมโวจะภควาอัตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ อัตถิโลเกสีลคุโนสัจจังโสจยนุตยาเตนะสัจเจนะกาหามิสัจจกริยมนุตตรังอาวจิตวาธรรมพลังสริตวาปุพเพทิเนสัจจพรหมวัสสายสัจจกริยมกาสหังสันติปะคาอปัตตนาสันติปาทาอวัญจนามาตาปิตาจนิคันตาชาตเวทปฏิกมาสหสัจเจกเตไมหังมหาปัจจโตสิกิวัจเจสิโสรสกริสานิอุตกังปัตวายถาสิกิสัจเจนะเมสโมนาทิเอสาเมสัจจปารมีติ วิปัสสิสนมัตุจักขุมันตัสสริมโตสิกิสปินมัตุสาปภูตานุกัมปิโนเวสภูสนมัตุนาตกาสตปาสิโนนมัตุกกุสันทาสัพพเสนาปมาทิโนโกนกมนัสนมัตุพระมนัสบุสีมโตกาสปาสนมัตุวิปปุตตาสัสปติอังคีรสาสะนมัสุตกิยปุตตาสสริมโตโยอิมังธรรมมเทเสสิสาปทุขาปนุตนังเยจาปิตุตโรเกยถาภูตังวิปัสสิตุงเตชนาอภิสุนามหันตาเวทสารธาอิตังเทวมนุสสานังยังนรสติโกตมังวิชาตรณสัมปันนังมหันตังวิทสารทังวิชาตรณสัมปันนังพุทธังวันธามโคตมันติ นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังครังนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังครังนัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจวัจเจนะโหตุเตชยมังครังยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิทังปุตุรัตนังพุทธสมังนัตถิตัสสมาโสทีภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิทังปุถุรัตนังธัมมสมังนัตถิตัสสมาโสทีภวันตุเตยังกินจิรัตนังโลเกวิจติวิทังปุถุรัตนังสังฆสมังนัตถิตัสสมาโสที ภวันตุเต ยันทุนนิมิตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสตาโตปาปะโกทุสุปินังการตังพุทธานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสตาโตปาปะโกทุสุปินังการตังธรรมานุภาเวนะวินาสเมตุยันทุนนิมิตังอวมังครัญจโยจามนาโปสกุณาสตาโตปาปะโกทุสุปินังการตังสังขานุภาเวนะวินาสเมนตุ อัตถิอุณหิตวิชโยธัมโมโลเกอนุตตโรสัพพสัตติทัตถายตังตวังคันหหิเทวเตปริวัชเชราชชันเทอมนุสิปเวเปเคนาเควิเสภูเตอากาลมรเนนวาสัพพตมะพระนามโตตเปตวาการมานิตังตเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิตตาสุตสีลังสมาธิยสุจริตังตเรตเสวะอนุภาเวนะโหตุเทโวสุขิตตาลิกิตังจิตตังปูชังธารนังวาจนังครุงปริสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ ปุตตกาโมระเพปุตตังธนากาโมระเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมราชโนทเวสวโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชัจยาสนาคตาพุทธเจตวามารังสวาหานังจตุสัจจาสพังสังเยปิวิงสุนราสภาตันหังกราทโยพุทธาอัตวิสตินายกาสเพปฏิติตาไมหังมัตเกเตมุนิสราสีเสปฏิติโตเมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิติโตเมหังอุเรสภคุณากโรหตเยเมอนุรุโทสารีปุตตตกิเนโกฏโยปริปัสมิงโมคโลจวามะเกตเกเนสเวนมหังอาสุอนันตราหุโรกัสโปจมหานโมอุปสงวามโสตเกเกสตุปริปัสมิสุริโยวะปพังกโรนิสินโนสิริโสปิโตปริพงขวกุมารกัสโปเรโนเวสิติวัตโกโสไมหังพุทธเนจังปฏิสันติคุณากโรปุณโณปริมาโรโจปาลีนัสสีปริเทระปเจมิชาตานาลาเตเตระมมาเสสาสิติมหาเทราวิจิตเนสภะเอเตสิติมหาเทราชิโพตุชิโนรสาชลตาสิตเตเชนะธรรมเกสุสติตารัตนังพุทธโตอาสิติกเนเมตุสุตกังทัชคังปตุสีมาเมยคุมังระสมุลปิดาตานันติอาตานาติยุสุอากาเสชนังกเสเสสาปะกาลสติตาชินานานาวิสัญญตาสัตตปะกรณกตาวาตาปิตสิเสจตาไปสุเสสาพุทธยันตุอนันตจินาเตชะสาวัตโตเมสกิจินะสัทธาสัมพุทธปจิระชินะปัจจระปัจจิยระตังหิตเนสัทธาปริตุปฏิเตมหาปริสันติอิเจวะมันโตสุขโตสุรักโขชินานุภาวินิจุปุตตังมัทุจตสุขสขานุปจิตตโรสัทธัมมังภวะปริโตจรามิชินะปัญชเรติ กินนุสันตระมาโนวราหุจันทังปมุญจสิสังวิคโรโป อาคัมมกินนุพีโตวติสติติทัสสัตตธรรมเมปริพุตาชีวันตนนะสุขังระเพพุทธคาถาปิกิโตเมโนใจใจยะจติมันติกินนุสันตระมาโนวราหุสุริยันปมุญจสิสังวิคโรโปอาคัมมกินนุพีโตวติสติติสัตตธรรมเมปริพุตาชีวันตนนะสุขังระเพพุทธคาถาปิกิโตโนใจมุญใจยะสุริยันติ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพระศรีสหัสสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอาคีทานังวารังคันทังสีวริจะมหาเทรังอหังวันทามิทูระโตอหังวันทามิทาตุโยอหังวันทามิสัพพโสพุทธสัมมาสังฆปูเชมิสัพเพพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังฆาพระปัตตาปัจเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะรักขังพันธามิสัพพะโส โอมมหาระโพจุภวัตังหิจุมรปตังมะกะมะยังอากโตปารติวิทิตวานามามิหังอรหังสุโตภะจะภะคะปะสุชาพุทธสิมินโมพุทธายะนะมะพัทธพุทธกัจเจรุเมตระพลโสมิยะอาหะพุทธสัมตุปุสสะภะอายตัญจะพิตตัญจะอภิตัญจะสุวิตัญจะสุภวาจัญจะสุวิตัญสุวิตัญจะอิติปิโสวิเสอิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิสตังพุทธปิติสิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิกริยตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรัตรังสัพพโสธิภวันตุเต ชยันโตภวติยามุเนสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังมิจโยโหหิชยสุชยมังคะเรอปราทิตปัลลังเกสีเสปทวิโปคะเรอโมสภิเสเกสัพพุทธอาคาปโตปโมติอาคาปโตปโมติทุตกตังสุมังครังสุปปาตังสุกิตังสุกโนสุมโหโตสุจุริสังจันตุปัจจานิสุอริจปทกินกะปทกิมังกายกัมมังวาจากัมมังปฏินันปทกิมังมโนกัมมังปณิติเตปทกินาปทกินันกตวานันละพันตเถปทกิเน
ใจร้าย เพิ่ม
ยกโอ้ยกเปลี่ยนมุมอาจารย์เปลี่ยนมุม
นี่เขาให้ของขวัญผมด้วย
เออเปลี่ยนมุมเปลี่ยนมุม
เปลี่ยนไปไหน
เปลี่ยนไปมุมมุมมุม
ยกนี่ไป
มุมมุม
ก็สิบแปดเดือนหน้าเมษา หรือถ้ามีเวลาว่างเข้ามาเลย รับรับรู้ที่ผมนะ ด้านนี้หมดทุกคำเลยครับ ครับ